นี่ก็ รังนกกางเขนนะครับ ที่เขาเคยมาออกไข่ไว้ ก็สองคอกไปแล้วนะครับ ที่เห็นนะ แล้วก็พอผ่านไป ประมาณเดือนครึ่งครับ จากคอกสองที่ได้ลูกนกไปสองตัวครับ เนี่ยวันนี้มาสังเกตว่า เนี่ยมาสังเกตสักสอง สองวันสามวันที่ผ่านมาครับ แม่นกเขาเข้ามาไข่ที่รังเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ไข่ ฟองที่สามแล้วนะครับ เช้าวันนี้ คือถ้าเราไม่ ไปทำลาย ที่ออกไข่เขาอ่ะ เขาก็น่าจะมาออกไข่ แล้วก็ฟักลูกนก ที่รังเดิมๆที่เขา คิดว่ามันปลอดภัยที่สุด แล้วก็ สามารถที่จะฟัก แล้วก็ได้ได้ลูกเขา ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นได้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า คอกที่สามนะครับ จากรังตรง เสาที่อยู่ใน เล้าไก่นะครับ จะได้สักกี่ตัวนะครับ คอกที่สามนี้นะครับ